ละครผัดเราต้องใส่ ต้องเอาน้ำแข็งไหมอ่ะ เราก็ไม่ออกพรุ่งนี้เราค่อยออกทีเดียว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวอีกแล้วเนาะ
สบายดีเด้ อพี่น้อง ตามพี่น้องตาม
กับแม่น้องซิงคือเก่า มาพ้อกันก็คือตำๆเลยเนาะ <laughs> ตำมาหลายคลิปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาตำอีก
ตำไก่ได้มันพี่น้อง
วันนี้มาตำไก่เนาะวันนี้
พัทยา นะ
เฮาก็มาบ้านอยู่พัทยาคือเก่าเนาะ มาเบิ่งวิธีตำแต่ละขั้นตอนกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
ยั่วๆคือเก่านะพี่น้อง
บ่ได้เห็นหน้าก็จื่อเสียงปากกันคือเก่าเนาะ
ตามด้วยมะเขือเกลือเด้อพี่น้อง
เอามะเขือเกลือลงไปจ้า เดี๋ยวเราจะมายั่วน้ำลายอีกแล้ว
ตามด้วย โอ้ นัวไม่ใช่ น้ำนัวเนาะ
น้ำปลาร้านัวๆน้ำปลาแดกนัวๆนะพ่อแม่พี่น้อง มะนาวจั่วๆลงไป
ยั่วๆเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวจ้ะ
ผงนัวลงไปจ้า
ตาม
ยวกยวก นี่
ด้วยหน่อไม้เลยพี่น้อง จ่ะลงลืมเลย
<laughs> ปรุงยังแล้วก็เอานี่ลงเลยเนาะเฮาสิตำซั่วบ่พ่อแม่พี่น้อง ปลาโถหอมๆมาแล้ว
หกจะน้อยโพดแล้ว
โขกมันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้ใจคืออยู่ปทุมเลยนะ
เครื่องมันบ่นะคือปลาทุมเนาะ
ครกใหญ่ได้นะ มาของใหญ่ๆจ้ะ มันคัด
มื้อนี้เฮามีส้มตำ แล้วก็ทอดหมูแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะมื้อนี้ ปลาโถ
เยอะๆพี่น้อง
กลืนน้ำลายนำอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ชิมดูแม่น้องสิง พุ่นนะ
ว้า จักหน่อยพี่น้องใส่เส้นเข้าไปแล้วก็
คอลลาเจนเฮา อุ้ย เดี๋ยวทาเบิ่งจัดจานกันเลยเนาะ
เยอะๆพี่น้อง ลืมมาสตอเลย
จวดจวดลงถาดพ่อแม่พี่น้อง ปาโถ ตามด้วย พุ่นน่ะ <laughs> สตอ เมนูมื้อนี้เฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องบัวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อใครเข้ามาเบิ่งกันเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้กินให้เบิ่งคือเก่าเนาะ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี